สวัสดีครับต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับเข้าสู่การศึกษาพระวจนะของพระเจ้านะครับสำหรับบทเรียนรากฐานชีวิตคริสเตียนวันนี้นะครับเราจะดูในบทที่8นะครับชัยชนะเหนือการทดลองนะครับชัยชนะเหนือการทดลองทีนี้การทดลองคืออะไรนะครับการทดลองคือแรงกระตุ้นความรู้สึกของมนุษย์ธรรมดาธรรมดาให้กระทำเกินขอบเขตที่พระเจ้าวางไว้การทดลองไม่ใช่ความบาปในตัวของมันเองแต่กลายเป็นบาปเมื่อเรายอมทำตามการทดลองนั้นฟังให้ดีนะครับการทดลองไม่ใช่บาปแต่จะกลายเป็นบาปเมื่อเรายอมทำตามการทดลองนั้นการทดลองในโลกนี้เป็นเครื่องทดสอบว่านะครับเราเชื่อฟังพระเจ้าหรือไม่การทดลองไม่ได้มาจากพระเจ้านะครับเพราะพระเจ้าไม่เคยยั่วยวนใครให้ทำบาปเหมือนในยากอบบทที่1ข้อ13 14บอกว่าอย่าให้คนที่ถูกล่อลวงกล่าวว่าพระเจ้าทรงล่อลวงข้าพเจ้าเพราะว่าพระเจ้าจะไม่ถูกความชั่วล่อลวงและพระองค์เองก็ไม่ทรงล่อลวงใครเลยแต่ทุกคนถูกล่อลวงด้วยตัณหาของตัวเองคือถูกตัณหานั้นล่อลวงและชักนำทีนี้แหล่งที่มาของการทดลอง พระคัมภีร์เปิดเผยแหล่งที่มาของการทดลองที่พยายามทำให้มนุษย์ทำบาปนั้นมาจาก3แหล่งด้วยกันนะครับแหล่งแรกก็คือซาตานลูซิเฟอร์นะครับคือชื่อเดิมของมันมีความหมายว่าโอรสแห่งรุ่งอรุณหรือดาวประจำรุ่งในอิสยาห์บทที่14นะครับตั้งแต่ปฐมกาลถึงวิวรณ์มารซาตานพยายามหลอกลวงและก็ทดลองให้มนุษย์ทำบาปมันต้องการทำลายชีวิตทางจิตวิญญาณของเราต่อพระเจ้าเมื่อผู้เชื่อทำผิดบาปนะครับความสัมพันธ์ของเขากับพระเจ้าจะขาดลงมารมันถูกเรียกในหลายชื่อด้วยกันนะครับตามการงานที่มันทำเช่นผู้ล่อลวงนะครับในยอห์นบทที่8ข้อ44ผู้ทำลายใน1เปโตรบทที่5ข้อ8ผู้ครอบครองในยอห์นบทที่12ข้อ31หรือผู้กล่าวโทษในวิวรณ์บทที่12ข้อที่10นะครับอย่างที่2นะครับก็คือเนื้อหนังนะครับเนื้อหนังหรือธรรมชาติเก่าหรือตัวเก่าหรือธรรมชาติบาปของเราซึ่งมีมาตั้งแต่กำเนิดมันเป็นต้นตอของการล่อลวงและการทำความผิดมันอยู่ภายใต้ชีวิตของเราแต่เมื่อเรามาเชื่อในพระเจ้าพี่น้องครับเราจะมีธรรมชาติใหม่เราจะมีนิสัยใหม่ที่ต้องการเชื่อฟังพระเจ้าถึงมีการต่อสู้กันระหว่างนิสัยเดิมกับนิสัยใหม่อยู่ตลอดเวลาตลอดชีวิตของเรานะครับในกาลาเทียบทที่5ข้อ19 20แล้วก็ข้อ22 23นะครับบอกว่าการงานของเนื้อหนังนั้นเห็นได้ชัดคือการล่อลวงการล่วงประเวณีการโสโครกการเสเพลการนับถือรูปเคารพการถือวิทยาคมการเป็นศัตรูกันการวิวาทกันการริษยากันการฉุนเฉียวกันการใฝ่สูงการทุ่มเถียงกันการแตกก๊กกัน ส่วนผลของพระวิญญาณนั้นคือความรักความยินดีสันติสุขความอดทนความกรุณาความดีความซื่อสัตย์ความสุภาพอ่อนโยนการรู้จักบังคับตนนะครับและอย่างที่3นะครับที่ล่อลวงในการทดสอบมนุษย์ก็คือโลกนะครับโลกคือสิ่งแวดล้อมเหตุการณ์สังคมรวมทั้งบุคคลนะครับหมายถึงทางของมนุษย์ทุกอย่างที่สวนทางกับทางของพระเจ้าโลกถูกครอบครองโดยซาตานแต่มันไม่ใช่เจ้าของนะครับการทดลองแบบนี้จะมาในรูปแบบของค่านิยมเช่นเงินคือพระเจ้าตนเองต้องมาก่อนคลั่งไคล้ในวัตถุนิยมไม่มีพระเจ้าตัวเราคือพระเจ้าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอะไรทำนองนี้ลูกของพระเจ้าไม่เป็นของโลกไม่ควรรักสิ่งใดๆหรือสิ่งต่างๆทางโลกใน1ยอห์นบทที่2ข้อ15ถึง17บอกว่าอย่ารักโลกหรือสิ่งของในโลกถ้าใครรักโลกความรักของพระบิดาไม่ได้อยู่ในผู้นั้นเพราะว่าทุกสิ่งที่อยู่ในโลกคือตัณหาของเนื้อหนังและตัณหาของตาและความทะนงในลาภยศไม่ได้มาจากพระบิดาแต่มาจากโลกและโลกกับสิ่งยั่วยวนของโลกกำลังผ่านพ้นไปแต่คนที่ประพฤติตามพระทัยของพระเจ้าจะดำรงอยู่เป็นนิจหมายถึงว่าเราครอบครองสิ่งของได้นะครับแต่ไม่ใช่ให้มันครอบครองเราเราใช้สิ่งของต่างๆไม่ใช่ให้มันใช้เราเราควรใช้สิ่งของต่างๆนะครับด้วยการเห็นคุณค่าใช้อย่างคุ้มค่าที่สุดและเกิดประโยชน์สูงสุดแต่ไม่ใช่รักสิ่งของเหล่านั้นจนยอมทำทุกอย่างให้ได้มาหรือยอมทำทุกอย่างเพื่อจะรักษามันไว้แม้แต่การยอมทำบาปหรือยอมทำผิดกฎหมายก็ยอมทำนะครับสิ่งนี้นะครับเราเรียกว่านะครับการรักสิ่งของในโลกฉะนั้นพี่น้องที่รักครับคริสเตียนควรจะตระหนักถึงความจริงเกี่ยวกับการทดลองนะครับการทดลองเป็นเรื่องปกติธรรมดาในชีวิตของผู้เชื่อนะครับพระคำของพระเจ้าบอกว่าเพราะพวกท่านรู้ว่าการทดลองความเชื่อของท่านนั้นทำให้เกิดความทรหดอดทนนะครับส่วนอีกที่หนึ่งนะครับใน1โครินธ์บทที่10ข้อ13บอกว่าคนที่สู้ทนต่อการทดลองใจก็เป็นสุขเพราะเมื่อเขาผ่านการทดสอบแล้วเขาจะได้รับมงกุฎแห่งชีวิตที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้กับคนทั้งหลายที่รักพระองค์นะครับการทดลองที่เกิดขึ้นไม่เกินความสามารถของเรานะครับใน1โครินธ์บทที่10ข้อ13ในช่วงแรกบอกว่าไม่มีการทดลองใดๆเกิดขึ้นกับท่านทั้งหลายนอกเหนือจากการทดลองซึ่งเคยเกิดกับมนุษย์พระเจ้าทรงซื่อสัตย์พระองค์จะไม่ทรงให้พวกท่านต้องถูกทดลองเกินกว่าที่ท่านจะทนได้การทดลองทุกอย่างมีทางหลีกเลี่ยงได้ด้วยนะครับพระคำของพระเจ้าบอกว่าและเมื่อถูกทดลองพระเจ้าจะทรงให้มีทางออกด้วยเพื่อพวกท่านจะมีกำลังทนได้ทีนี้มาดูนะครับเคล็ดลับในการมีชัยชนะเหนือการทดลองอย่างแรกจงเฝ้าระวังอยู่นะครับเพราะการทดลองสามารถเกิดขึ้นกับเราได้ทุกเวลาใน1เปโตรบทที่5ข้อที่8กับ1โครินธ์บทที่6ข้อ13ในตอนท้ายบอกว่าจงควบคุมตัวเองจงระวังระวัยให้ดีศัตรูของพวกท่านคือมารดุจสิงโตคำรามเดินวนเวียนเที่ยวเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้ ร่างกายนั้นไม่ได้มีไว้สำหรับการล่วงประเวณีแต่มีไว้สำหรับองค์พระผู้เป็นเจ้าและองค์พระผู้เป็นเจ้ามีไว้สำหรับร่างกายนะครับอย่างที่สองจงมีชีวิตที่เต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์จงมีชีวิตที่เต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ยอมจำนนต่อพระเจ้าอย่างสิ้นเชิงเพื่อที่จะรับกำลังจากพระเจ้าในการต่อสู้กับการทดลองทุกอย่างในโรมบทที่8ข้อ13 14แล้วก็ในกาลาเทียบทที่5ข้อ16ถึง26นะครับพระคำของพระเจ้าบอกว่าให้เราประพฤติตัวเรียบร้อยสมกับเวลากลางวันไม่ใช่เลี้ยงเสพสุราเมาไม้ไม่ใช่หยาบโลนลามกไม่ใช่วิวาทลิษยากันแต่ท่านทั้งหลายจงประดับกายด้วยพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าและอย่าจัดเตรียมอะไรไว้เพื่อสนองตัณหาของเนื้อหนังแต่ข้าพเจ้าขอบอกว่าจงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณแล้วท่านจะไม่สนองความต้องการของเนื้อหนังเพราะว่าความต้องการของเนื้อหนังนั้นขัดแย้งพระวิญญาณและพระวิญญาณก็ขัดแย้งเนื้อหนังเพราะทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันประการต่อมาจงต่อสู้กับการทดลองที่เกิดขึ้นจงต่อสู้กับการทดลองที่เกิดขึ้นโดยยึดหลักความจริงจากพระวจนะในยากอบบทที่1ข้อ14ถึง15บอกว่าแต่ทุกคนถูกล่อลวงด้วยตัณหาของตัวเองคือถูกตัณหานั้นล่อลวงและชักนำเมื่อตัณหาฟักตัวขึ้นแล้วก็ก่อให้เกิดบาปและเมื่อบาปเจริญเต็มที่ก็ก่อให้เกิดความตายพี่น้องครับเราอาจเคยได้ยินประโยคที่ว่าเมื่อถูกมารทดลองให้นำพระวจนะมาสู้แต่การนำพระวจนะมาสู้อย่างเดียวไม่พอท่านต้องดำเนินตามพระวจนะนั้นด้วยเราสามารถจมดิ่งลงไปในบาปทั้งที่ปากของเราท่องพระวจนะได้ดังนั้นอย่าแค่จำและท่องพระคัมภีร์แต่จงมอบทั้งชีวิตและดำเนินตามพระวจนะนั้นและไม่ได้หมายความว่าทำแบบนี้แล้วเราจะรอดจากการทดลองท่านยังต้องเผชิญหน้ากับการทดลองอย่างแน่นอนแต่จะมีชัยนะครับแต่จะมีชัยชนะเพราะท่านหนักแน่นมีกำลังและแข็งแกร่งฝ่ายวิญญาณเพราะได้ดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้าประการต่อมาจงเชื่อฟังพระเจ้ามากกว่าพึ่งความรู้สึกตนเองนะครับพระวจนะของพระเจ้าใน1ซามูเอลบทที่15ข้อ22 23แล้วก็ซามูเอลนะครับกับกษัตริย์ซาอูลในตอนนั้นนะครับและซามูเอลพูดว่าพระยาเวห์พอพระทัยในเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและเครื่องบูชามากเท่ากับการที่จะเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์หรือดูเถิดที่จะเชื่อฟังก็ดีกว่าเครื่องสัตวบูชาและซึ่งจะเอาใจใส่ก็ดีกว่าไขมันของบรรดาแกะผู้เพราะการกบฏก็เปรียบเหมือนบาปแห่งการถือฤกษ์ถือยามและความดื้อดึงก็เป็นเหมือนบาปชั่วและการไหว้รูปเคารพเพราะเหตุที่ท่านทอดทิ้งพระวจนะของพระยาเวห์พระองค์จึงทรงถอดท่านออกจากตำแหน่งกษัตริย์นะครับประการต่อมาอธิษฐานขอชัยชนะนะครับอธิษฐานขอชัยชนะ การอธิษฐานเป็นอาวุธที่สำคัญที่ใช้ในการต่อสู้ในการทดลองพี่น้องครับในเอเฟซัสบทที่6ข้อ18บอกว่าจงสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าจงอธิษฐานในพระวิญญาณทุกเวลาโดยการอธิษฐานและวิงวอนทุกๆอย่างนะครับจงจำไว้นะครับว่าการถูกทดลองไม่ใช่การทำบาปพระเยซูยังเคยถูกทดลองความบาปเกิดขึ้นเมื่อเรายอมแพ้ต่อการทดลองเปิดประตูต้อนรับมันและสนุกไปด้วยกันกับมันนี่คือสาเหตุที่เราต้องหนีจากการทดลองให้ไกลแสนไกลเหมือนกับที่โยเซฟนะครับคนในพระคัมภีร์เดิมทำนะครับพระคัมภีร์บอกว่าโยเซฟก็หนีออกไปข้างนอกและอย่าทิ้งที่อยู่ให้มันตามได้เด็ดขาดบางคนนะครับยังเหลือเยื่อใยให้บาปอยู่ฉะนั้นอยากปิดท้ายด้วยพระคำของพระเจ้าใน2เปโตรบทที่2ข้อที่9บอกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจึงทรงทราบว่าจะช่วยคนที่ยำเกรงพระเจ้าให้พ้นจากการทดลองได้อย่างไรฉะนั้นพี่น้องที่รักครับขอให้เราเข้ามาพึ่งพาพระเจ้าในขณะหรือในสถานการณ์ที่เราต้องเผชิญกับการทดลองต่างๆนะครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรครับ